สวัสดีครับ นี่คุยกันสักนิดนะฮะก่อนไปประชุมสภานะครับ วันนี้มีประชุมกรรมาธิการเหมืองแร่นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องการออกสัมปทานบัตรนะฮะ กำลังเดินทางขึ้นทางด่วนไปนะครับก็เลย มาสวัสดีเพื่อนๆนะฮะ FC แล้วก็ แฟนคลับนะฮะแล้วก็เพื่อนๆนะฮะสวัสดีสมยศนะฮะ จบด็อกเตอร์มาแล้วเนี่ยยินดีด้วย นะครับ ทักทายเพื่อนๆก่อนแล้วกัน ชู3นิ้วนะฮะ ชู3นิ้วก่อนแล้วกันทักทายเพื่อนๆชาว Facebook นะฮะ เพื่อนๆที่เป็นคนติดตาม เพจของผมนะครับ ชู3นิ้วนะครับ นะฮะ ก็ประเด็นนะคือประเด็นเกี่ยวกับเรื่อง เห็นว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาบอกว่า นักเรียนที่แสดงความคิดเห็นทางการเมืองเนี่ยสมมติถ้า มีความผิดตามกฎหมายเนี่ย ผมไม่รู้กฎหมายฉบับไหนนะมีความผิดเนี่ย ว่าให้ไปจับ ที่โรงเรียนใช่ไหมไม่รู้ผมพูดถูกหรือพูดผิดนะแต่มันทำนองนั้นอ่ะ จะพูดเอียงซ้ายเอียงขวามันก็คือเหมือนกับว่า ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถบังคับใช้กฎหมายได้นะครับ ผมจะบอกว่าไอ้การที่เด็ก ไปชู3นิ้วเนี่ย ที่โรงเรียนมัธยมแต่ละแห่งเนี่ยมันเป็นเสรีภาพที่ได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญนะเป็นการแสดงออกทางการเมืองนะครับ ต้องอย่าลืมนะเยาวชนเนี่ย เขาก็คือ มันเขาเป็นปัจจุบันแล้วก็อนาคตของประเทศไทยนะครับ ส่วนนักการเมืองที่แก่ๆเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นวัยบั้นปลาย ชีวิตของเขาแล้วนะครับ เป็นวัยบั้นปลายแล้วก็เขาไม่ใช่อนาคตของชาตินะครับเขาคือจะเป็นอดีตนะฮะเป็นอดีตของชาติต่อไปนะฮะอดีตของชาติ นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมมองว่าการเป็นรัฐมนตรีที่ดีเนี่ย ก็ต้องอย่างน้อยเนี่ย น้องนักเรียนเนี่ยมัธยมปลายอายุเขาต่ำกว่า18เขาเป็นเยาวชน อยู่ดีๆตำรวจจะไปจับเขาไม่ได้นะครับยังไงก็ไปจับเขาไม่ได้มันต้องมีหมายเรียกก่อนถูกไหมฮะ และอย่างคือเยาวชนเนี่ย มันก็ต้องให้ผู้ปกครองไปด้วยนะครับ ต้องดูว่ามันเป็นคดีอะไรถ้าเป็นการเมืองเนี่ย มันเป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตเนี่ย มันไปว่าเขาไม่ได้หรอกเราไปจับเขาก็ไม่ได้ เราผู้อำนวยการโรงเรียน หรือรองผู้อำนวยการหรือคุณครูหรือหัวหน้าหมวดวิชาเนี่ย จะไปว่า น้องๆเขาก็ไม่ได้ เขาต้องมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแต่ต้องไม่ ไปทำลายทรัพย์สินของทางราชการ หรือไม่ไปเบียดบังเวลาการเรียนนะฮะเพราะว่าการแสดงความคิดเห็นเนี่ยก็สามารถแสดงได้ในช่วงเวลากิจกรรมของแต่ละสัปดาห์นะครับ จะเป็นการแสดงออกในช่วง ในช่วงไหนในช่วง ชั่วโมงกิจกรรมชั่วโมงยุวะ ชั่วโมงลูกเสือหรือชั่วโมงรอดอก็เป็นไปได้นะครับ แล้วไอ้การชู3นิ้วเนี่ย มันก็อะไรอ่ะมันเป็นอะไรนะ เห็นที่เขาบอกว่ามีความหมายแล้วเป็นเสรีภาพเป็นอิสรภาพเป็นพลดอนภาพมันก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งถ้าเป็นความหมายของลูกเสือ สำรองก็คืออะไร รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะฮะแล้วก็จะช่วยผู้เหลือผู้อื่นทุกเมื่อ แล้วก็อะไรอีกข้อหนึ่งก็ผมจำไม่ได้นะแต่ก็มันเป็นสิ่งที่ดีนะเป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครก็ตามนะครับที่ไปยุให้ตำรวจเนี่ย ไปดำเนินคดีนักศึกษาหรือเปิดโอกาสให้ไปดำเนินคดีนักเรียนเนี่ยในโรงเรียนโดยที่ ข้อกล่าวหาอะไร หยุดคุกคามประชาชน หรือเรียกร้องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญหรือให้ยุบสภาเนี่ย ก็บอกพี่นะ ส่งไลน์มาทาง Facebook เนี่ย ถ้าใกล้ๆในกรุงเทพปริมณฑลจะไปด้วยตัวเองนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบไกลๆหน่อยเนี่ยพี่ก็มีตัวแทน ผู้สมัครสสเก่าอยู่แต่ละจังหวัดอยู่ ก็จะให้เป็นทีมนำร่องไปก่อนนะฮะอย่างน้อยเนี่ย ก็ไปช่วย นักเรียนนะฮะแล้วก็บางที ข้าราชการก็อาจจะ เขาเรียกว่าเอาใจนายนะ ช่วงฤดูการแต่งตั้งโยกย้ายก็จะเอาใจเป็นพิเศษผอ.เขตก็อยากจะย้ายไปเป็นผอ.เขตที่ดีกว่านะฮะผอ.โรงเรียนก็อยากเป็นผอ.โรงเรียนที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อยากเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นเพราะช่วงนี้มันก็ช่วงใกล้เดือนกันยาแล้วนะฮะฤดูการแต่งตั้งโยกย้ายก็อย่าเฉลี่ยนาย จนไปลุกล้ำสิทธิเสรีภาพของนักเรียนเขาเลยนะฮะนักเรียนม.ปลายเนี่ยเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับม.6 เนี่ยมีสิทธิ์เลือกตั้งกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีอะไรก็บอกพี่ได้แล้วก็ รัฐมนตรีที่เคยเป็นแกนนำกปปส.เนี่ยอย่าเก๋ามากนะฮะอย่าเก๋ามากนะครับ ถ้าเก๋ามากเนี่ยอย่าไปเก๋ากับนักเรียนนะฮะมาเก๋ากับพี่ดีกว่านะครับ มาเก๋ากับพี่ดีกว่านะฮะ ถ้าข้องใจก็เจอกันได้นะฮะที่สภานะฮะข้องใจก็เจอกันได้นะครับ ข้องใจก็ได้นะจะสู้ด้วยกฎหมายก็ได้นะฮะ สู้ด้วยวิธีแบบสมัยตอนพี่อยู่ เทคโนพระนครเหนือก็ได้นะครับ นะฮะว่ามาเลยนะฮะ ว่ามาเลยนะฮะ ทุกรูปแบบนะครับทุกรูปแบบเพราะฉะนั้นอย่าไปรังแกนักเรียนนะฮะ นักเรียนเขาไม่รู้เรื่องนะครับ แต่ถ้าจะ ไปจับนักเรียนนะฮะก็เดี๋ยวพี่ขอเป็นตัวแทนผู้ปกครองเลยขอเป็นผู้ปกครองนักเรียนเองแล้วกันเพราะลูกพี่ก็อยู่ม.ต้นละนะฮะลูกพี่ก็อยู่ม.ต้นนะครับ อย่าเก๋ามากนะฮะ อย่าคิดว่าเป็นรัฐมนตรีเนี่ยจะไปทำอะไรกับนักเรียนได้นะครับ นะฮะเดี๋ยวเจอกันนะเจอกันนะฮะ ทำอะไรก็ต้อง ดูขื่อดูแปรด้วยนะครับไม่ใช่ไปเห็นนักเรียนเป็นเด็กนักเรียนก็จะไปพยายามไปครอบงำเขา เขามีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เราต้องส่งเสริม เพียงแต่ว่าเราต้องชี้แนะว่าอะไรถูกอะไรผิด แล้วก็อธิบายพูดคุยกันนะฮะนักเรียนเนี่ยเขาเป็นผ้าขาวนะครับ เราก็เขารู้อะไรถูกอะไรผิดหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้ เดี๋ยวนี้เด็กเนี่ยรู้มากกว่าผู้ใหญ่เยอะนะฮะ เราก็ต้องยอมรับนะครับเราต้องยอมรับนะครับ นะฮะก็ที่พี่มาไลฟ์สดก่อนเข้าสภาก็ต้องเข้าใจว่าคือพี่ต้องการที่จะสื่อตรงจุดนี้ กดไลค์กดแชร์ไปยังนักเรียน มัธยมทั่วประเทศนะฮะ ใครมารังแกเด็กนักเรียนมัธยมทั่วประเทศที่แสดงความคิดเห็นทางการเมือง ที่ไม่สบอารมณ์ กับรัฐมนตรีเนี่ยก็แจ้งพี่มาได้นะฮะ พี่พร้อมลุยทุกสนามนะครับพร้อมลุยทุกสนามนะครับ นะฮะ พร้อมลุยทุกสนามเพราะว่าอันนี้มันเป็นนักเรียนอ่ะ ต้องอย่าลืมว่าพี่เป็นติวเตอร์มาก่อนเป็นครูมาก่อนเนี่ย รู้ว่านักเรียน พวกนี้คือนักเรียนที่เขาแสดงออกทางการเมืองคืออนาคตเขาคืออะไรเขาคือผู้ว่าราชการจังหวัดเขาคือนายอำเภอเขาคือนายแพทย์ใหญ่ เขาคือผู้บริหารรัฐวิสาหกิจเขาคือนักการเมืองในอนาคต แล้วในอนาคตเขาคือนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆในประเทศไทยแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นต้องให้สิทธิเสรีภาพเขาจะให้เขาไปนั่งอ่านหนังสืออย่างเดียว จะสังเกตไหมฮะพวกที่อ่านหนังสืออย่างเดียวเนี่ยเป็นอะไรฮะ ก็ไปเป็นลูกน้องคนไม่อ่านหนังสือนะฮะ เห็นป่ะ เด็กเรียนเก่งอยู่หน้าห้องใช่ไหมครับก็อยู่เป็นแพทย์เป็นวิศวะ ก็ไปเป็นลูกน้องผู้ว่านะฮะ ไปเป็นลูกน้องผู้ว่าไปเป็นลูกน้องนายอำเภอที่เขาเรียนสู้ วิศวะแพทย์ได้ไหมก็เรียนสู้ไม่ได้แต่เขาเป็นหัวหน้าอีกทีหนึ่ง แล้วก็คนพวกนี้ก็ไปเป็นลูกน้องของนักการเมืองนักการเมือง ได้เข้าเรียนไหมส่วนใหญ่สมัยก่อนนะอยู่หลังห้องใช่ไหมฮะอยู่หลังห้องอยู่หลังห้อง แล้วก็คนที่ ไม่ค่อยได้เรียนหนังสือเก่งมาเลเกเรก็มาเป็นหัวหน้ากวนนักการเมืองอีกทีหนึ่งนะฮะ มาเป็นหัวหน้ากวนนักการเมืองอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ต้องการให้เด็ก เด็กที่เรียนกลางๆเรียนเก่งๆเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องทางการเมืองเพราะว่าเรื่องทางการเมืองมันเป็นเรื่องของทุกคน ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเพราะอนาคตเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ น้องๆนักเรียนนักศึกษา ยุคปัจจุบันนี่แหละ นะฮะส่วนพี่เองเนี่ยก็เป็นนักการเมืองเมื่อถึงจุดๆหนึ่งก็ต้องส่งต่อให้กับ รุ่นหลังนะฮะรุ่นหลังนะครับพออายุมากนู่นอายุมากขึ้นก็ไปเป็นสวนะฮะ ถ้าอายุวัยฉกรรจ์ต้องไปเป็นสสนะครับ ต้องไปเป็นสสนะฮะแต่ต้องเป็นสสที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะฮะ เป็นตัวแทนของนักเรียนนักศึกษานะครับ แต่ขอฝากน้องๆนักศึกษานักเรียนทุกคนนะครับว่า เงื่อนไข3ข้อพี่เห็นด้วยแต่เงื่อนไข10ข้อเนี่ยพี่ไม่เห็นด้วยนะฮะพี่ไม่เห็นด้วยอะไรที่ไปกระทบ เกี่ยวกับเรื่องสถาบันเบื้องสูง เป็นที่เคารพสักการะเนี่ยพี่ขอนะขอนะฮะเพราะฉะนั้น จะโกรธจะเกลียดยังไงก็ไปลงกับรัฐบาลนะฮะไปลงกับผู้นำประเทศนะครับ ส่วนสถาบันเนี่ยพี่ขอเลยนะฮะพี่ขอเลยต้องกราบเลยฮะกราบทุกคนนะฮะเรื่องสถาบันนะฮะเพราะเป็นที่เคารพสักการะ นะครับแล้วก็เป็นบรรพบุรุษของพวกเราด้วยปู่ย่าตาทวดของพวกเราก็ โดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายจีนที่มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารที่เมืองไทยเนี่ย ก็ต้องสำนึกบุญคุณนะฮะ เขาเรียกว่าบุญคุณก็ต้องตอบแทนนะครับแค้นก็ต้องชำระนะครับ ก็ฝากบอกไปยังท่านผบ.ตร.ด้วยนะกันแล้วครับพี่จักรทิพย์นะฮะ ถ้าจะดำเนินคดีกับนักเรียน นักศึกษาเนี่ย ถ้าเป็นกรณีแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอย่าไปดำเนินคดีเขานะครับมันไม่ผิดนะฮะมันไม่ผิดนะฮะ คดีเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็อย่าไปดำเนินคดีนะฮะ เล็กๆน้อยๆเพราะเขาเป็นเยาวชนนะฮะเยาวชนเนี่ยโทษมันก็แค่1 ใน 3แค่นั้นนะครับ1 ใน 3มันไม่ใช่โทษอะไรร้ายแรง แต่สมมุติถ้าไปทำอะไรที่มันแบบเกินไปอย่าง น้องเพนกวินหรือน้องลุงเนี่ย เรื่อง10คง10ข้อพวกนี้อันนี้เกินไปนะฮะเกินไปแต่เขาก็ยังอันนั้นเขาเกิน18ละเขา20กว่าละ นะฮะเขา20กว่า แต่ก็ต้องทำอะไรก็ต้องละมุนละม่อมนะฮะเขายังเป็นเยาวชน ที่เป็นผ้าขาวนะฮะแล้วก็พี่ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์เหมือนสมัย14 ตุลา 6 ตุลานะฮะ ให้เกิดความสูญเสียในของเลือดเนื้อ ของชีวิตของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาที่เป็นผ้าขาวนะครับพวกนี้ เขาคืออนาคตของชาตินะฮะแล้วก็พี่พร้อมจะออกไปปกป้อง พวกเขานะฮะ กรุงเทพปริมณฑลถ้าไกลๆนะฮะก็จะให้ตัวแทนจังหวัดไปก่อนนะฮะแล้วก็พี่ก็จะตามไปนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากไปยัง รัฐมนตรีศึกษาด้วยละกันนะครับ ทำอะไรอ่ะ ให้ดูตาม้าตาเรือด้วยละกันนะครับ ก็ฝากด้วยละกันนะครับขอบคุณครับ